สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกสิทธิ์ พิมสน ชื่อเล่นชื่อน้ำ เป็นนักเรียนชั้นป ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านดอนซากราชอุปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม พบว่านักเรียนเข้าแถวไม่เป็นระเบียบไม่ว่าจะเวลาเข้าห้องเรียน เปลี่ยนเวลาเรียนไปเรียนวิชาอื่น การรับอาหาร ขาดความมีระเบียบวินัยในการเดินแถว ชอบหยอกล้อคุยเล่นกัน ทำให้ขบวนแถวเสีย หนูคิดหาวิธีแก้ปัญหาได้ดังนี้ จึงจัดทำโครงงานฟ้าขาวสดใส เข้าแถวด้วยใจ ฝึกวินัยในตนเอง เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการเข้าแถวให้เป็นระเบียบ ที่ทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในสถานศึกษาให้ความร่วมมือทำกิจกรรมตามโครงงานจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน ให้นักเรียนทุกคนมีระเบียบวินัยในการเดินแถว ให้นักเรียนทุกคนไม่คุยหรือเล่นกันขณะเดินแถว ให้นักเรียนทุกคนเดินแถวอย่างมีระเบียบวินัยใช้วิธีการจับดีคนรอบข้างซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดกิจวัตรความดี โดยใครเข้าแถวเป็นระเบียบก็จะเชิญมาหน้าเสาธงเพื่อชื่นชมและให้นักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติตามไปพร้อมๆกัน นักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากการทำโครงงานจิตอาสา ควรมีระเบียบวินัยในการเดินแถว ไม่หยอกล้อเล่นกันในขบวนแถวให้นักเรียนทุกคนนำกิจกรรมฟ้าขาวสดใสไปปฏิบัติตาม ขอบคุณครับ